สวัสดีครับ มื้อนี้พามาไหว้พระครับ อยู่บริเวณวัดครับ เงียบสงบดีครับ พามาไหว้พระ โอ้ ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่น เป็นศาลาอเนกประสงค์เพิ่นครับ สาธุ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับ เจดีย์เพิ่น วัดล้านขวดครับพี่น้อง ทำมาจากขวดคักๆ ทุกขวด เป็นขวดแก้วครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโบสถ์เพิ่น ทุกอย่างเป็นขวดครับ บ่ว่าจะเป็นศาลาการเปรียญ หอระฆัง แม้กระทั่งห้องน้ำครับ แม้กระทั่งห้องน้ำก็เป็นขวด แม้กระทั่งนี่ครับ เพิ่นก็ห้องครัวก็ขวดครับ เป็นลักษณะเหมือนเพิ่นเอาขวดมาบริจาคครับ แล้วเพิ่นก็ต่อเติมไปเรื่อยๆ ครับ ขวดทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวมีกองอำนวยการ โอ้ สาธุ เป็นขวดครับ พระพุทธรูปเพิ่นก็เอาขวดประดับครับ เป็นจีวร ขวดเบิดครับ เป็นขวดแก้วเนาะครับพี่น้อง เป็นขวดเบิดทุกอย่าง งามครับ งามพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง อันนี้เป็นโบสถ์เพิ่นครับ ทางเข้า เป็นขวดครับ ขวดแก้วครับ จำได้ เย็นครับพี่น้อง พาเบิ่งขวด ทางเดินก็เป็นขวดครับ ภายใน ภายในของโบสถ์เย็นครับ เป็นสระน้ำครับ มีให้อาหารปลา ปลานิลครับ ขวดนับบ่ไหวครับ เป็นขวด เดี๋ยวมาพามาไหว้เพิ่น ข้างในครับ ด้านใน ขออนุญาตเด้อครับ ข้างใน ขวดเด้อครับพี่น้องนี่ขวด ตามเสาประดับประดา ขวดครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นว่าวัดล้านขวด เพราะว่าเพิ่นเอาขวดมาประดับประดาครับ ขวดมาเฮ็ด เย็นครับ ราวจับราวบันไดเป็นขวดเบิด ลูกดิ่งหมู่นี้เป็นขวดครับพี่น้อง ขวดทั้งนั้น สุดยอดครับ ออกแบบได้ดีครับ ขวดแก้วครับ อันนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับก็เลยรีวิวให้เบิ่ง สวยงาม เพิ่นน่าจะเป็นการออกแบบเองครับ โดยธรรมชาติ วัดล้านขวดครับพี่น้อง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้อยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีษะเกษเนาะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ